เกมนี้เวลแบบเวลไวใช่ปะ
คูณ3กูปรับให้เป็นคูณ 3.5
โอเค
กูเป็นหัวห้องมันปรับได้บางห้องแม่งปรับ 2,000 เนี้ยกูว่ามันเร็วไปเฮีย
บวกเลือด 80,000 เหรอโอ้ย
หือ
ฮะ
ทำไม support เล่นเลนกลาง
support อะไรกู carry มึงดู damage ดูกี่ 9,000 ไม่เห็นเหรอ มึงดู talent
เออ
86 ไอ้สัตว์
กูดิ <laughs> มึงดู
ไอ้เหี้ยกูสายตาสั้นไม่ใช่กูใจตาบอดไอ้ชิบหาย 86
มึงดูดิ damage 9,000 มึงเห็นไหม มึงเห็นไหมอ่ะ
ไอ้เหี้ยนกบินเร็วกว่ากู
<laughs>
มี9,000อยู่
เอาเร็ว
talent กู damage 9,000 อ่ะบอสมึงเห็นไหมอ่ะ
เอาเข้าหน่อย
ไหน
เนี่ยดูดิ
ไหน
พลังโจมตี 9,000 อ่ะเห็นปะ
เฮ้ย ตัวชมพูมาแล้ว
มันเดี๋ยวนี้มันดีเลย์สัตว์
เฮ้ย fuck you Tony
โอ้ยเฮียอะไรเนี่ยโอ้ พลังโจมตี 2,000 มันเวลนี่แล้วว่า
โอ้แย่แล
เวล 10 แล้ว
้
เอ
ว
โอ้แย่แล
อ
ไม่นะ
้ว
เอา ทำไมไปเอ้ยไปอยู่พุ่งมาแล้วลาสช็อตแบบอ้าวโอเค
แบบดิจิตอล
มาไอสัตว์ damage กู 9,000 มึงมาดิเฮีย มึงมาดิ sniper มึงมา
นี่แล้วใครจะตีป้อมเนี่ย
กูไง damage 9,000
สวยแต่ป้อมตีอย่างแรงแบบแรงแรงจัดๆเลย
กูน่าจะตีเราชานตายเลยมั้งน่าจะนะ
โอเค
Hey
ไอ้เหี้ย
what is your name
ไม่มันยิงไกลสินะ
อะไรเนี่ย
มันยิงไกลมันยิงไกลมันยิงไกล
ที่
มึงยัง
แฟนชัด
อะไรผ่านหน้า
ไม่เห็นพลังที่แท้จริงของกูนี่
โคตรไว
ๆโอ้โห
อย่าให้มันยิงอย่าให้มันยิง
เอา
เฮ้ย
อย่าให้มันยิง
ไอสัตว์ยิงทีเดียวกูตาย
อย่าให้มันยิงอย่าให้มันยิง
เออ
อย่าให้มันยิง
เออ
นี่มันเรื่อง
หลังแอนไปดี
หัวดออะไรกันเนี่ย
กูมาแล้วกูมาแล้ว
ไอสัตว์
กูมาแล้ว
กูไม่ไหวแล้วนะ
ไป
กูมาแล้ว
ชาร์จ แล้วชาร์จแล้วเข้า
กูมาแล้ว <laughs> กูมาแล้วไอ้สัส
อะไรกันครับเนี่ย
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ ผีบ้าว
เฮ้ยเฮ้ยฆ่ามัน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 
เออเห็นไหมเห็นว่า
เอามันแอะ
ฆ่าฉันไม่ได้แล้วสิฆ่ามัน
หายสัตว์ หายสัตว์ มึงอย่าไอ้เปรต
ฮ่าฮ่าฮ่าแคสเลนบวกเงิน
มึงปักวอร์ดที่ไหนก็ได้นี่ปักนี่ดิปักนี่ดิปักเขียวนี่ดิปักเขียวนี่ดิ ปักเขียวนี่ดิปักเขียวนี่ดิปักเลยกดมันกดมันกดปักได้
โอ้ย เออเจ็บ โอ้ยเจ็บแล้วเจ็บหนัก
ฮะอ้าวกูดูดผิดตัว เฮ้ยกู บัส
เดี๋ยวชาร์จให้
อะไรวะ
กูวิ่งมาหามึงแล้ว
<laughs> มึงวิ่งมาจากบ้านเหรอ
จากเลนล่าง ไอ้สัตว์ วิ่งมาจากเลนล่าง
กูบอกให้มึงปักวอดมึงไม่ได้ให้บิงมา มิงกลับไปแล้วเหรอ
วิ่งมาแล้ว บูม
เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
อะไรกันครับเนี่ย นายมีแค่เล้งนะแต่นายไม่มีเกราะ
ฆ่ามัน ฆ่ามัน
กูไม่รู้ว่ามันตัวไหนไอ้เหี้ยนี่ถึกชิบหาย
ฆ่ามันเน่ ฆ่ามัน
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ตัวไหนตัวไหน
ต่อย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  ชาร์จแล้วชาร์จแล้ว
เฮ้ยตีไม่เข้าไอสัตว์มันไอ้นั่นเหรอ มันไอ้นั่นเหรอ
เออเดตีมิดเด
ไอ้เหี้ย
200% ตีมิดอะ โคตรเหี้ย ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
200%ตีมิดเหรอ <laughs> มันไปอยู่ใน
หน่อย
ป่าหน้านะ
เอามันหน่อยสู้ไม่ได้
เฮ้ยสไนแม่ง
เอา snipe ก่อนเอา snipe ก่อนเอา snipe ก่อน
อุ๊ยเกินไปอ่ะ
มาเด็กกูอันติสไนให้
ได้
เอ๊ะ
แบลเดอร์ตีเข้าปะไม่เข้าใช่ปะ
มันต้อง skill อ่ะ
รู้ว่ะสไนอยู่ไหนวะ
จะเอาตัวนี้
เดี๋ยวแล้ว
อะเอา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอามัน
ตัวที่โดนตันตัวที่โดนตัน
โอ้โห
กูเนี่ยโดน
ตีไม่เข้า
ไอ้สัตว์เออ
ไฟมันร้อน
เกินไป
กลับบ้านดีกว่า
เลือดมันเท่าไหร่วะไอ้เหี้ยวิโป้เลือด30,000
กูปล่อย
แล้วสามตัวเลยวันนี้
ปล่อย skill อยู่แต่บ้านนะกูอะ
บวก 800โอ้โหก็ว่า
มึ งตีคลิป <laughs> มึงตีคลิปก่อนก็ได้เอาจริงอะ
โอ้โหคือตัวลูกมันอะตัวลูกมันจะบวกสเต็ง16,000เอ้ย1,600แต่ว่าถ้าตัวหลักมันจะบวกสเต็ง800อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เอาแล้วคนแบกมา
มาว่ะ
สุดจัดโลชาน เฮ้ยไอสัตว์ sniper
ใช่เหรอ
ปอ sniper อยู่
ถอยดีรอเลย
เนมึงอยู่บ้านก็ได้เนเอาจริงอะ
ใช่
เออเชี่ย
เอาไม่รู้ย่อ
เฮ้ย
มันแรงเท่าไหร่วะไอ้เหี้ย
เวนอมแฮนเตอร์
sniper
ไม่ดัสโนดยาว ตามมาด้วยสเกล
เน่ปักตรงนี้ให้หน่อยปักตรงนี้ให้หน่อย
ได้
เขียวนะป่านเขียวนะป่านเขียว มีไหมไม่มีเหรอ
มันเขียวอ่ะอะ
ฉันช่วยนายไม่ได้ฉันขอโทษด้วย
โอ้โห
บัสแรงกูไม่พอ
นะ
เดินมานิดเดินมานิดเชื่อกู
นี่ตัวนี้ตัวนี้ เออ เออ
แป๊บกูฟาร์ม
ฟาร์มเลย
แป๊บหนึ่งแป๊บ
โอ๊ยโอ๊ยใครยิง
นี่มึงปักไม่ถึง
เดี๋ยวสไนมันยิงจากไหนอ่ะ
ไอ้สัส
มันสไนมันยิงจากโอ้สไนยิงจากตรงนี้
sniper ยิงจากบ้านยิงจากบ้าน sniper ยิงจากบ้านไอ้สัตว์
เอาเงินมาจากไหน
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
หายสัตว์
บอยอันติเอลีอ่ะ
ใช่เหรอ ว่าติดทั่วแมปเหรอ
ใช่บวก 17,000อ่ะ
ไอสัตว์ตายเลยนะ
17,000เอว
เซิร์ฟเวอร์ลูโดของจริงไอ้สัส
สว่าตัวของจริงเหรอ
โลกนี้จะต้องหยุด
อ้าวตายดิอีหนู
ตายดีหนูเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย comeback
มันเกิดว่ะ
comeback is อิสราเอลอะ มึงว่ามันตัวไหนไอ้เหี้ยเหี้ยวิ่งไปไหนวะ
เออ ผมว่าตัวนี้แหละครับท่าน
เน่ขอฟ้าขอฟ้า
โอเคกับอันติฟรีละ
อ้าว
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
พาส ดาวคุณ
ใจมึงจะอยู่แต่บ้านเหรอ
อ้าวมึงลุกด้วยเหรอ
ใจฉันอยู่กับการฟาร์ม ไป พุ่งไปอย่างว่องไว
เนนติเนนติเนนติ
ฮะ
อันติ
อติอ้าว
อันติอันติ
อุ้ยอ้าว
หายเลยว่ะ
เอาอุตส่าห์เปิดเบดเมลทำไมไม่เข้าเลยอ่ะ
อันติคูลดาวน์อะ
เป็นไปได้ยังไงกัน
ไม่รู้ว่ะมันทำล็อกเปล่า เฮ้ย
ตัวอะไรมัน
ฉันมาแล้ว
ดุ้งดิ้งอยู่
เย้ฉันมากับความแค้น
นี่คือล็อกตัวจริงเหรอ
เชี่ยมันแย่งเงาพันล่างแบบเซิร์ฟเวอร์
<laughs> มันแยกแบบว่า
มันเป็นนารูโตะ โอ้มันเป็นนารูโตะ ไปละ
<laughs> ไอ้สัตว์กูไม่มีกระดาษฟ้า
เฮ้ย นี่เก่งจังวะ
เอ๊ะฉันพยายามช่วยนายอยู่
กูไม่มีกระดาษฟ้า
ฉันทำอะไรไม่ได้
ฟักยูซีเคียว
กูไม่มีกระดาษฟ้า
ไปละ เกินไปอ่ะ เราจะสู้ยังไงอ่ะ
ฟักยูซีเคียว
กูต้องซื้อกระดาษฟ้าว่ะ
ฉันสู้ใครไม่ได้แล้ว
ไอ้เนมมึงหายไปทั้งแมปเลยเหรอวะกูมีกระทาฟ้าเดี๋ยวก่อน
มันแย่งเงาแบบว่าโอ้นอนสต็อป
โอ้
ช่วยด้วย
พ่อมึง
ไม่คิดมันจะตายแล้ว
นารุโตะไม่ใช่คนดีไอ้สัตว์ นา
ถอยเอาถอย
โตะไม่ใช่คนดี
เออ
ช่วยด้วย
อ่ะ เออ
โอ้ยกูยังไม่ได้คาถาฟ้าเลย
โอ้ยช่วยด้วยเดินออกไม่ได้
กู
เดินได้อยู่
ขอคาถาฟ้าหน่อย เดี๋ยวกูเอาคาถาฟ้าก่อน ไม่งั้น
เฮ้ยตายนั่นน่ะ
อ้าว
ไอ้เหี้ยมานาหมด
นี่มัน เขาไม่เคยอยู่ที่นี่ตั้งแต่แรกอย่างนั้นเหรอ
นี่มันเป็นกับดัก
บ้า
พาน่ะ
บ้าไปแล้ว
เป็นไปไม่ได้
นี่ยังเงาพันล่างไอ้สัส
ฉันสู้กับตัวปลอมทั้งหมดอย่างนั้นเหรอ
เป็นไปไม่ได้
เฮ้ย ไอ้นี่เก่งเว้ย
เฮ้ย ตัวปลอมมาสิ
มันจะถึงเวลาตายของมันซะแล้ว
ถึงเวลาแล้วสินะ
ฉันได้คาถาฟ้าแล้วล่ะเด็ก
ถึงเวลาที่จะเซ็ง
เอาละพวกแก
คนแล้ว
ตายสถานเดียว
ฉันได้มาตั้งนานแล้วนะ
ฉันจะชนให้หมดเลย
damage ของฉันนะ
ยืนดูดเวลแล้วกัน
เธอสิ
20,000ยังไงล่ะ ถ้ามันยังไม่มาก
โอ้ย ไอสัตว์มันเห็นกูได้ไงเนี่ย
มันวอร์ดมันวอร์ด
ปิโป้นายเป็นของฉันแล้ว
อ๋อมันวอร์ด
เฮ้ยมันตัวจริงเปล่าวะ
ก็ได้ ตัวจริงดิ
เอาหน่อยดิเอาหน่อยดิเอาหน่อยดิ
ไปพุ่งไปด้วยความเร็วสูงสุดเลย1,200
อะไรอ่ะ
มันคือตัวปลอมทั้งหมดมันคือตัวปลอมทั้งหมด
ขีด เออ เอ
เออมันคือตัวปลอมทั้งหมด
อ ก็ไม่เท่าไหร่
20,000จะพอไหมวะ เออโอ้โหโหเฮียอะไรเนี่ย
<laughs> ฉันจะชน sniper
sniper อยู่ไหนหา sniper
sniper เป็นของฉันแล้วล่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs>
ฉันมาเฮ้ย
มีคนโดนชน
เอ้ามีคนตาย
ช่วยด้วย
มีคนโดนชน
เฮ้ยตายเฮ้ยไอ้เชี่ยตายจริง
ถึงเวลาที่เราจะกอบกู้ศักดิ์ศรีของเรา
เอ้าได้ไงวะ
เฮ้ยทำไมมึงโหดจังวะปอ
คืนมาแล้ว แต่แล้วจะชนให้หมดเลย
ความเสียหายพลังโจมตี
นี่คือ
4,000 ความเสียหาย 1,500 เฮ้ยตีบ้านมัน
รถไฟโทคันแตก โอ้ยชน10,000
ตีบ้านมัน
เกินไป
ไอ้เหี้ยทำไมกูไม่ไปตีบ้านแต่แรกวะ ตีสองทีบ้านแตกไอ้สัตว์
เออหมวนทำอะไรอยู่
กูไม่ตีแต่แรกวะ
ไปดูสิ
โอ้ยช่วยด้วยโอ้ย 2 วันโด
โอ้ ยยังไงล่ะ
โอ้
เฮ้ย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 
skill กูแรงเหี้ยๆ
<laughs>
แบบนี้กูก็กล้าสู้แบบ
โอ้ยโอ้ยขอโทษ
ดิจิตอลแล้วอ่ะ
โอ้ยยิงเป็นปืนกลเลย
ปอไอ้เนขอเขียวตรงนี้เนขอเขียวตรงนี้
จัดไปจัดไป
มีไหมมีไหม
โอ๊ย
อ้าว
ได้อีดอก
เฮ้ย เอาดิเอาดิเอาดิ
เฮ้ย จับไว้จับไว้
เออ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 
ตันเออ เออ เอาผมสะเทินโอ้เรียบร้อย
เฮ้ยมึงดูสไนยิงดิ ไอสัตว์ มึงจะไอเหี้ย
ตัวไหนวะไอสัตว์ เฮ้ย เฮ้ยกูขอ skill ก่อนกูเฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ย โอ้โหทั้งแบบไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ สรุปโลกแบบของจริงอย่างนั้นเหรอ พอมันหลุดไปเลยเหรอ
ไม่รู้อะไรจะแล้ว
เฮ้ยตายห่านั่นน่ะ
ไอ้ปอ ไอ้นี่
skill กูแรงว่ะทำไมกูไม่ฆ่าเองเลยวะ
ขี้ใหญ่จัง
ไอ้เหี้ยกูกระตุกเป็นเพราะอะไรวะใคร spam skill วะ
ก็ไอ้นั่นไง Queen Pain
ไอ้เหี้ยนี่แน่
Queen of Pain
โอ้โห อ๋อมันอัพไอ้บวกล่างแยกมาแน่เลยอ่ะโอ้มันยังไม่ได้อัพบวกล่างแยกด้วยนะ
ๆยังไม่ได้ up อีกเหรอ
นึกว่า มันยังไม่อัพอ่ะ
โอ้ย
ไม่ ฉันล็อกผิดตัว ปะโถเอ้ย
ว่าถูกแล้วแหละ เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เฮ้ยสวรรค์โด
ซาเวอร์ซาเวอร์
เฮ้ย
โอ้
ไอ้สัตว์
ใคร ใครโอ้ my god ใครทำอย่างนี้เอาแล้วกูอยู่ไหนวะเฮ้ยอยู่ไหนอะ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ติดคุณผมติด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันหลับนานจังวะ
เดี๋
โอ้ยโอ้ย
ยวนี่กูอยู่ไหนอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูอยู่ไหนอะ
เฮ้ยเฮ้ยสไนโดนสไนโดนสไนโดน
เฮ้ย กู
โอ้โห
ติดบักไอ้สัตว์ไอ้สไนมันอัพไอ้เหี้ยน่ะยิงถอยหลังอะ
โอ้ย
ยิงถอยหลัง3,500
เออฆ่ามัน
ไอ้เหี้ยกูอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยโอ้ย โอ้ย ช่วยด้วย
ปอมึงตีไม่เข้าหรอกมันเป็น skill มัน
ท่าไหนอะ Winter Curse
โอ้ยปอกูติด
โอ้โห กูติดผนังอีกแล้วอะ
ปอกูติดช่วยกูด้วย กูติดบัก
กูยังพุ่งได้
ช่วยกูด้วย
เรียบร้อย
อันนั้นไม่เข้า
ช่วยกูด้วย
ร้องกันระงม
โอ้ย โอ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย
วาร์ปดิวาร์ปดิซื้อวาร์ปดิคุณแหม
เออเออว่ะเออว่ะเออว่ะกูจะร้องทำเหี้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยเนี่ย
เออ ร้องเป็นไก่ต้มเลย
เออร้องเป็นไก่ตาแตกไปได้ เดี๋ยวกูเวล25นะไอสัตว์มึงเป็นไก่หมดทีมไอ้เหี้ย
ใช่
หนังสือมาเล่มดิ
เกเตอร์สตรีท
อย่างดังเลย
เฮ้ยหนังสือมีเยอะหนังสือมีเยอะใครอยากเวล25ซื้อเลย
อย่างดังเลย
ดีจะเวล30เลยต่างหาก
แยกแถวมันล่างแถวมันล่าง เฮ้ย
เยี่ยมเฮ้ยเวล30เลยดีกว่าไอ้เหี้ยหนังสือหมดเอาไอ้สัตว์ ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ในหวานฟ้าไม่เอ้ยเดี๋ยวกูหวานนี่
โอ้โห my god นี่
หวานไปเลย
Winter Curse ยังไม่หมดเหรอ
ว่า
เอาไอ้นั่นออกเกมแล้ววะ
โอ้ ออกดิ
ต้องออกดิไอ้สัตว์
โอ้ Winter Curse กี่นาทีวะ
มึงโดนตันเป็นนาทีไอ้มึงโดนตัน30นาทีมึงจะอยู่เหรอ ไอ้เหี้ยโดนจองจำ
Winter Curse Winter Curse 150วิอะ
โดนจองจำไอ้สัตว์
มาแล้วมาแล้ว sniper เอา sniper ชนะเลย
ได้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 เอามันเอามันเอามันปอเอามันปอ
อีจะฆ่าแกไอเด็กโง่
สวยมากสวยมาก สวยมาก
อี
เฮ้ย
ไอ้ดีวายสองอัน
เฮ้ย ดีวายเสร็จกู ฮะ
ยังไงล่ะ
เรียบร้อยเอ๊ะ
เฮ้ย
จะชนให้หมดเลย
มีโป้
มันออกเกมหมดแล้วมันออกเกมหมดแล้วมันออกเกมหมดแล้ว
กูบ่
ไอ้พวกเหี้ยยังติด Winter Curse อยู่เลยเนี่ย
ไม่ต้องห่วง skill แรง
ไอ้เนี่ย ดูดิ
วัน
กูแรง skill กูแรง
มันบอกว่า เล่นอีก2เกม ยังทันอ่ะ
จะตีหมดเลย เฮ้ย
เฮ้ยมันซื้อโอ้ย
โอ้ยกระเด็น นี่ ในเมื่อแกลองตีงั้นต้องตายซะเด็กโง่ เยอะ
skill กูแรงกว่ากูบอกให้
อ้าวตายเลยเหรอ เอาตายเลยเหรอ
เออ ตายห่าดิ
เย็น
skill กูโคตรแรง
ไม่ไหวแล้ว เย็นจัดเลยอะ
Easy ว่ะเออโธ่สไน
เอาเถอะเว้
โถ่
ย
อาว่ะ
ไอ้หนู
ย
โอ้โห
ไอ้เต้า
เอ้
เออ
ย เนี่ยกูเล่นอย่างเงี้ยทั้งคืนในสัตว์ติดชิบหาย
สมควรมึงติดแล้วเหี้ยอะไรไม่รู้